โห โอ้ โอ้โห ซันในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่ทำให้อาร์ตมันพอกนะครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ โสตประสาทแดก นี่นะครับเราจะมารีวิวหูฟังที่เรียกว่า plain plain ที่น่าสนใจนะครับสำหรับหลายๆคนนะครับที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้แบรนด์เพื่อความมั่นใจแต่ว่า เฮ้ยกลัวมันแพงอะไรแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราใช้ฟังก์ชันมันไม่เยอะใช้นิดหน่อยเองทำไมต้องแบบเสียตังค์แพงเราก็เลยแนะนำตัวนี้จากเท่าที่ดูสเปค และราคาตัวนี้น่าสนใจครับนั่นก็คือปึมปึมปรึมปึมปรึม Sony ดับเบิลยู เอฟ สี่ เจ็ดหนึ่งศูนย์ Sony ชอบทำชื่อรุ่นยากๆอ่ะก่อนอื่นเราก็จะต้องมา Unbox นี่นะครับก็แกะจุดจี้จุดจี้ออกมาก่อน โชะเดะ ช่วย อะไรกันแควงแชงนี่นะครับอันนี้เป็นสีอันนี้เป็นสี signature ของรุ่นนี้เลยนะสวยดีอันนี้ก็จะเป็นน่าจะไปแอปแหละโดยปกติ ก็จะบอกขั้นตอนปกตินะครับไม่ได้มีอะไร ข้างในก็จะเป็นคู่มือ ต้องเรียกว่าข้อควรระวังนะ <laughs> ไม่น่าเรียกว่าคู่มือ <laughs> อ่าเรียบร้อยอันนี้น่าจะเป็นแอปปะน่า ก็ สาย ยู เอส บี ซี ถึงแม้จะสั้นแต่ก็ดูดี <laughs> ก็ยังสวยงาม อ่านี่นะครับ ear fit มีสองคู่เสียบไปนั่นก็น่าจะสามคู่พอดีนะครับสี เรียกว่าสีอะไรเดียว นี่ตึงตึงตึงสวยงามใส สีใสๆเนาะแปรง พลาสติกใสๆ เปิดจุ๊บ นี่ไฟเห็นปะ นี่นะครับอ่าเฮ้ยไฟเขียว ไฟเขียวนี่คือซิงค์แล้วแน่เลย อ่าอันนี้ พลาสติกคุณภาพดีอยู่แล้วแต่ เราเกลียดมากคืออะไรพวกนี้ <laughs> คุณทำใจไว้เลยนะครับไม่ก็ซื้อเคสด่วนเพราะมันจะเป็นรอยแน่นอน เริ่มจากขนแมวเล็กๆแล้วก็จะลามไปเรื่อยๆแต่หูฟังอย่างนี้น่าจะใส่แล้วก็ชับเนาะ นี่ก็จะมองเห็นข้างในนะเป็น see through สวยดี ทีนี้มาดูแอป มันมีแอปหรือเปล่า นี่ขึ้นมาเลย ตรึง ทีนี้เรามา connect กันครับ connect จุ๊บ connect แล้ว don't Bluetooth อ่าเข้ามาแล้วครับนี่ เป็น เอ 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 ซี อย่างเดียวแน่นอน <laughs> ไม่ต้องห่วงว่าจะแบบไฮลง hi-res อะไร คือไม่เน้นสำหรับคนที่เอ่อซีเรียส แต่สิ่งสำคัญที่ตัวนี้มีก็คือมี ANC มาให้ด้วยครับ ก่อนอื่นนะต้องโหลดแอปของ Sony ก่อน อ่านะครับ แอปมันจะเป็นชื่อ Sound Connect อ่า ปังขึ้นมาแล้ว โอเค อ่า เข้ามาแล้วนะครับ ในหน้าจึ๊บกรีอะไรไม่รู้แล้ว <laughs> นี่มันจะขึ้นมาตามสีจริงเลยนะ ตามสีที่เราใช้ ก็จะโชว์หูฟังมีอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ codec เป็น เอ เอ ซี นี่ Ambient Noise Cancelling อี คิว สาม สี่ ห้า ตั้งได้อ่าของ Sony เขามักจะมี Clear Bass ของเขา แต่ว่าตัว อี คิว อ่ะมันจะลงต่ำไม่ได้ มันจะประมาณย่านร้อง แล้วก็ถ้าคุณอยากได้เบสนะครับ ก็มันจะมี Clear Bass อัดขึ้นมา แต่ตอนนี้เราจะเอา basic basic เลยนะล้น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 มาไงไปงั้น อันนี้มี สามร้อยหกสิบ องศา สามร้อยหกสิบ Reality Audio นะครับ อันนี้ อันนี้คือเลือกว่า Priority ถ้าเกิดสัญญาณมันต่ำเนี่ย จะเน้นที่เสียงหรือเน้นที่ให้มัน stable นะ เลือก sound เป็นหลัก มีระบบ ดี ซี ดี ซี คือระบบที่ Sony คิดขึ้นมาเองนะ Digital Sound Enhancement Engine ระบบตัวนี้มันคือระบบตัวที่สมมุติว่าเวลามันบีบอัดเสียงมาเนี่ยจากตัวมือถือส่งมาที่หูฟังเนี่ยพอเวลามันบีบอัดอะคลื่นเสียงมันจะแบบขยึกขยักอะมันจะไม่เรียบ เพราะว่ามันไม่ได้ละเอียดมาก ถ้าละเอียดมากมันจะเนียน ทีนี้ไอ้ตัวนี้แหละมันก็เลยไปซ่อมตัวพวกนี้ให้มันเนียน เพราะฉะนั้นนี่เป็นระบบเทคโนโลยีที่ทำให้เสียงของ Sony ดีขึ้นนะครับ ในเมื่อเขามี ANC นี่คือจุดที่เราแนะนำเลยนะ เพื่อที่จะแบบเหมาะกับคนทั่วๆไป เรามา test ANC ครับ เริ่มจากการใส่ก่อน ขวา ซ้ายนี่ ซ้าย ขวา ให้ดู ถือว่าใส่โอเคมากเลยนะ นิ่งๆเลย นิ่งๆ แน่นๆ ประมาณห้าสิบ อ่ะจากการทดสอบนะครับก็พบว่า ANC เนี่ย ทำงานได้ดี ดีแบบโอเคมากเลยนะเมื่อเทียบกับแบรนด์ ทั่วๆไปก็ได้มาตรฐานที่ดีคือเวลามันบีบเนี่ยมันไม่ได้บีบแบบ บี้อ่ะเออบางเจ้ามันจะบี้ล่างไปโผล่บนอะไรอย่างงี้นะอันนี้เขาจะบี้พอๆกันแล้วก็ให้รู้สึกเป็นมิติอยู่อ่ะหมายถึงว่าให้เราไม่อึดอัดเกินไปเนาะก็ดูผู้ดีอ่ะดูผู้ดี ดู ANC ผู้ดี ซึ่งใช้งานได้ดีโอเคเลยนะสำหรับคนทั่วๆไปน่าจะโอเคแต่ Transparency ไม่ค่อยชอบไม่ใช่ไม่ค่อยชอบดี แต่เสียงพูดอะมันยังเป็นอื้ออึงอยู่ในคออยู่ในตัวเองอยู่อะเหมือนเหมือนว่ายน้ำอะ <laughs> เหมือนอุดหูอะมันอุดหูพูดเหมือนที่เราบอกหลายครั้งอะ ยังเป็นแต่ว่าการดูดเสียงเข้ามาธรรมชาติมากอันนี้อันนี้ต้องชมว่าดี คือมันดูโปร่งสบายดูแบบไม่ได้ดูปลอมอะแบบเสียงว่าแบบแหลมแหลมแบบ ไม่จริงอะไรเงี้ยอันนี้มันดูแบบฟื้บเข้ามาธรรมชาติมาก ติดแค่ว่าการพูดอะไรเงี้ยถ้าเกิดบางคนไม่ซีเรียสพวกนี้ก็ถือว่าโอเคสำหรับการใช้งานนะ แต่ว่าเราจะชอบติดเรื่องพวกนี้ <laughs> แต่ว่าโอเคสำหรับราคาเท่านี้ก็ถือว่าใช้งานได้ขอให้เสียงมันเข้ามาเถอะ ขั้นต่อไปก็ไปสู่การทดสอบเสียง ทำไงอ่ะ อ่ะรีวิวที่หนึ่งนะครับโอ้เป็นหูฟังที่เสียงดีเลยเราว่าเทียบกับตัวใหญ่ๆของ Sony อ่ะหมายถึงว่าไม่ใช่เสียงดีเท่ากันนะหมายถึงว่า character ตัวเนี้ยยังดีกว่าเลยอ่ะคือ character มันดูเป็น rhythmic ที่ดีอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่า มันดูฟังสบายเอ่อการ mixing ดี balancing ดีการวาง stage เงี้ยดี sound เนี่ยดีเลยคือย่านกลางเนี่ยจะไปหนักเท่ากับ พวก Hi-Res ไม่ได้หรอกแต่ว่า มันเพราะ snare อย่างเงี้ยก็คือเสียงกลางนะเพราะปึ๊บปึ๊บเลยอะแบบไม่กลวง ไม่ได้แบบใบใหญ่เป็น snare ที่เรารู้สึกได้ว่านี่คือเล่นดนตรีจริงปักเข้าไปแบบโอเคมาก เบสจริงๆเขาให้มาโอเคแล้วนะแต่สำหรับใครที่อยากแบบบ้าคลั่งกว่านี้ก็ได้แต่ว่าเรารู้สึกว่าเบสเขากำลังดีมาดีชอบ อ่ะรีวิวที่สองครับ รีวิวที่สองครับ โอ้โห ข้อที่หนึ่งเลยอ่ะ การ mixing ของเสียงเนี่ยนะ ย่านเสียงต่างๆ มันดีมากเลยนะ คืออย่างเพลงเนี้ยโดยส่วนใหญ่นะ ถ้าหูฟังไม่ดีเนี่ย พอเสียงแซกเข้ามาปุ๊บเนี่ย บาดเลย ไม่เชิงบาดก็เกือบอ่ะ คือหมายถึงว่ารู้สึกขึ้นมาว่ามีโอกาส แต่ตัวเนี้ย flow เลย ขึ้นมา flow flow เลย ชัด ชัดถ้อยชัดคำ ย่านต่างๆไม่ตีกันอยู่แล้ว อย่างอันเนี้ยเบสนะ กับเสียงบุ๋มต่อปุ๊บบุ๋มเนี่ย โอเค กลืนกันเลย แล้วก็มิติเสียงดีมาก รู้สึกเลยยิ่งเพลงเนี้ย percussion มันจะแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเงี้ย ดีเลยโหแล้วก็แบบไม่แหลมเกินไป คือเรารู้สึกว่ามันมีความเหมือนแบบ AirPods Pro อ่ะ ที่เราชอบบอกเรื่อยๆว่า AirPods Pro อ่ะ มันไม่ต้องมี อี คิว ของมันเลยนะ ไม่ต้องทำอะไรของมันเลยอ่ะ แต่แม่งเสียงดี แล้วก็ไม่ High Res ด้วย เรารู้สึกแบบเออเงี้ย feel เนี้ย คือมันแบบเปิดมาแล้วพอดีเลยอ่ะ
I'm so tough. I can't you see me running?
รีวิวที่สามครับ หูดีดีไปหมด <laughs> คือมันมีความเป็น rhythmic ไง คือเราชอบหูฟังที่มันมีความเป็น rhythmic อะมีความเป็นดนตรีสูง มันไม่แข็ง แล้วก็ดูสังเคราะห์อย่างเงี้ย มันดูมีความเป็นดนตรีจริงเยอะ อย่างย่านต่ำอย่างเพลงเนี้ย คือใครชอบเบสเราว่าแค่นี้ก็พอแล้วนะ เราไม่รู้เหมือนกัน เราเราก็เดาใจคนชอบเบสไม่ออก แต่เรารู้สึกว่านี่ก็เยอะแล้วนะ มันมวลมันดีมาก กระเดื่องเสียงเบสมันแบบพอดี พอดี พอดี ย่านกลางก็ดี ดันขึ้นได้เล็กน้อยเพื่อให้ร้องมันชัดขึ้นอีกนิดนึง อย่าเยอะนะ เยอะแล้วมันจะแบบดูโปร่งๆอ่ะ เราว่าอีกนิดนึงได้ ดีจังเลยอ่ะ เออ แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่คนนะ บางคนอาจจะแบบอยากให้มันแบบตืดๆกว่านี้ ก็นึกออกว่าจะทำยังไงให้มันตืดกว่านี้ แต่สำหรับเรารู้สึกว่าพอแล้ว ต่อไปก็จะทดสอบการคุย
สามสองหนึ่ง test one two one two test ครับ หูฟัง Sony ดับเบิลยู เอฟ ซี เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอ็น ต้องมีโพย สวัสดีครับ เป็นไงบ้างการคุยครับ อยู่ทางนี้สะดวกดี แล้วทางนู้นล่ะ เป็นยังไง ไม่มี noise เนยอะไรเลย เป็นไงครับ เป็นไงบ้าง เสียงลม ลมพัดครับ เป็นไงบ้าง เหมือน ก่อกวน
จากการทดสอบการคุยนะครับผมก็พบว่า เป็นการคุยที่ดี แต่ว่าถ้าเกิดใครรำคาญระบบการตัด เพราะว่าไอเนี่ยตัวนี้มันมีการตัดพวก ambience อะไรที่มันเสียงดัง มันจะมีอาการแบบคำไม่เต็มนึกออกปะสมมุติว่า เฮ้ จะ พึบตัดไป ทิ้งอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอาการอย่างนั้นอยู่ แต่ว่าคุยรู้เรื่องชัดเจนดี เวลาที่เจออะไรแบบโหดๆอย่างแบบว่าเป็นเสียงลมแบบตัดหมดเลย ตัดหมดเลย เราก็จะสามารถคุยอย่างน้อยพอพอคุยรู้เรื่องได้ เพราะว่าอย่างที่เรา test คือเสียงลมบูตลอดเวลานะครับ อ่ะเรามาสรุปกันเลยดีกว่าครับ เริ่มกันด้วยวัสดุนะครับ วัสดุก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าจริงๆก็คือ ตามแบรนด์นะความเป็น branding มันก็คือคุณภาพมันก็เป็นพลาสติกที่ดีงานประกอบที่ดี ใสมองเห็นข้างในนี่ สวยงามตระการตาแล้วก็ใส่สบายด้วยนะใส่สบายด้วย แต่อย่างที่บอกครับว่าพลาสติกประเภทอย่างนี้เนี่ยมันมีปัญหาคือเป็นขนแมวแน่ๆ เพราะฉะนั้น หาเคสด่วน คือควรจะใส่หรือติดฟิล์มหรืออะไรก็ไม่รู้แหละสักอย่างหนึ่งกระเป๋าใส่เนาะ โดยรวมแล้วก็คือการใส่การอะไรพวกเนี้ย packaging ต่างๆไฟชาร์จอยู่ ก็ดู status ได้ ส่วนเรื่อง ANC อันนี้สำคัญมากสำหรับการที่เราเลือกหูฟังตัวนี้มาคุยกัน ANC ถือว่าทำงานได้ดีเลยสำหรับการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยดี ข้อดีของไอ้ไอ้ระบบ ANC หรือ Transparent ของตัวเนี้ย มันมีความเป็นธรรมชาติสูง อย่างการบีบของ ANC เนี่ยก็ฟังดูธรรมชาติ ตัว Transparency เนี่ย ดูดเข้ามาเสียงเป็นธรรมชาติดี แต่ข้อเสียก็คือการพูดออกมามันยังมีเสียงแบบเหมือนอุดหูอยู่อ่ะ กึ่ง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 ได้ยินเสียงตัวเองข้างในอยู่ยังมี ส่วนสำคัญต่อมาก็คือเรื่องเสียงครับ เรื่องเสียงเนี่ยสำหรับเราเราชอบมาก มีความเป็น rhythmic มาก คือมีความเป็นดนตรีสูง ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเสียงแบบโอ้โห codec ต้องเป็นแบบ hi-res อะไรเงี้ยไม่ต้องเลย แค่ เอ เอ ซี แล้วก็ จัดวางมิติเสียง mixing balance ดีเนี่ยมันเพราะเลย พอตีกลองปึ๊บสดอะกลองจริงเนี่ยมันรู้สึกได้เลยว่ามันไม่ปลอมอะมันคือเสียง snare จริงๆ แล้วก็น้ำหนักเบสกลางสูงอะไรมันพอดีพอดีหมดเลย บางตัวอย่างเงี้ยสมมติย่านสูงเนี่ยอาจจะดูทู่ๆง่อยๆ โอ้ยอะไรว่าทู่ๆกุดๆก็จะขุ่นๆใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยก็ไม่ได้มากแล้วก็ไม่ได้น้อย ก็ถือว่าคุม ถ้าเกิดมันเรารู้สึกได้ว่า stage มันดีก็แสดงว่าย่านบนมันค่อนข้างโอย่านต่ำโอเคเลยมีมวลชัดเจน เก็บตัวเร็ว <laughs> แต่ถ้าเกิดใครอยากเพิ่มอีกก็มี Clear Bass ก็เพิ่มเข้าไปได้อีก อี คิว ได้ย่านเฉพาะ ร้องขึ้นไป ไม่สามารถลงมา อี คิว ต่ำ อย่างที่บอกอะ Sony เขาจะเน้นแบบระบบเบสของเขาอะ boost ขึ้นมาเอง ไม่ให้ไปทำเอง เมื่อกี้แอบฟัง Metallica
Hardwired to self-destruct.
ได้อยู่ก็ดี ถ้าจะให้คะแนนเนี่ย เอาไปเลย ปึ้ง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 เก้าคะแนน คือเมื่อเทียบกับราคาคุณภาพ ข้อเสียข้อดีต่างๆเนี่ย เรารู้สึกมันลงตัวมาก คุ้มค่าที่จะซื้อเลยนะ มันอาจจะไม่ได้ดูเฟี้ยวฟ้าวหรือโด่งดังอะไรแบบโหรุ่นนี้ แต่สำหรับเรารู้สึกว่าพอแล้วแค่นี้ คนเรามันก็ต้องการแค่นี้แหละ <laughs> ไอ้ที่แบบเยอะๆก็มีแต่ไอ้พวกบ้าบออย่างเรา ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ดูว่าหูฟังตัวต่อไปจะเป็นอะไร พบกันใหม่ได้ในหูฟังหน้า